อ๋อป้าควรบอกเป็นเหมือนกัน เพราะคนทำกันเยอะเนาะป้าควรเนาะ เนี่ยแจ้งเตือนขึ้นหน้าจอวิบวับวิบวับไปหมดสีแดง อ๋อ เป็นกันเป็นแถว เป็นกันเป็นแถวเลยป้าควรบอกโอ้ขอบคุณป้าควรมากๆค่ะ จะได้ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆปกติ ไม่รู้เป็นไร ปัญหาเดียวกันเลยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยจนกว่าเขาจะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่า อ่า ดวงตาเป็นศูนย์ แต่ว่า การ เอ่อ การดูก็ ก็ได้ เวลาก็ได้ หลักกิโลก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หน้าจอขึ้นเป็นเลขศูนย์ ตอนนั้นก็เป็นอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ป้าควรบอกจ้า เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ท้อ ไม่ท้อ ปกติลมจะพัด <coughs> ยอด ยอดมันใบไม้จะไหวดุกดิกดุกดิกวันนี้ นิ่งเงียบกิ๊บเลยค่ะ บ่าวเพชร Channel มาแล้ว love สี่ love สี่ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับน้องบ่าวเพชร Channel ค่ะ ระบบเขาทำอะไรก็ไม่รู้ ใช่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  ใช่ค่ะ แล้วลุ้นวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เคยมีแบบว่าคนดูเยอะๆ ป้าควรบอกสู้ๆ สู้ๆค่ะ ขอบคุณบ่าวเพชรมากครับผม บ่าวเพชร Channel ค่ะ สติกเกอร์สวยๆสวยๆ ฟ้าสางที่กลางทุ่งนา วันนี้ฟ้าสางที่กลางทุ่งนา สวัสดีบ่าวเพชรค่ะ จากป้าควรคนรักเกษตรค่ะ น้องสุก็สติกเกอร์สวยๆสวยๆมาให้เจ้าบ้านขอบคุณมากๆค่ะ อมาภรณ์Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ เชิญเพื่อนๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านมารับพลังงานที่ดีจากธรรมชาติตอนเช้าๆค่ะ มารับพลังงานบวกจากธรรมชาติกันค่ะ สวัสดีป้าควร บ่าวเพชรครับผมจากน้องสุพรรณค่ะ น้องสุก็สติกเกอร์สติกเกอร์สวยๆสวยๆมาสดใสสดใสยามเช้าค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ ท้องฟ้าสวยๆยามเช้าค่ะ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มารับพลังงานบวกจากธรรมชาติค่ะ ได้รับพลังงานบวกจากธรรมชาติตอนเช้าๆ เพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตในวันนี้แล้วก็ทุกๆวันอย่างมีความสุขแล้วก็สดใส เพราะว่าได้รับพลังงานบวกที่ดีจากธรรมชาติกลับไปทุกท่านทุกท่านค่ะ บ่าวเพชร Channel สวัสดีทักทายคุณสุครับผม ป้าควรก็ส่งสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ้านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานบวกที่ดีจากธรรมชาติกลับไปทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์โลกผู้น่ารักก็คือนกนั่นแหละค่ะ นกกระยาง อ้าว กล้องหนีรถหน่อย โอเคค่ะ ชมนกชมทุ่งนาข้าวชมท้องฟ้าจากธรรมชาติยามเช้าค่ะ อมาภรณ์Channel ค่ะ อมาภรณ์Channel ค่ะ วันนี้ลมไม่พัดใบไม้ไม่ไหว อาภรณ์Channel ก็แพนกล้องให้คุณผู้ชมได้รับชมทุ่งนาไม่กว้างมากค่ะ หลังบ้านค่ะ ไม่กว้างมาก อีกหน่อยก็คงจะเป็น เอ่อ เป็นหมู่บ้านทั้งหมดอะค่ะ ที่ ที่ว่างที่ทำนาอยู่ณตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เป็นบ้านไปแล้ว แล้วก็ด้านหน้านั่นก็เป็นบ้านหลายหลัง สามสี่หลังตรงนั้นนะคะ แล้วข้างหลังบ้านที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือถนนใหญ่ค่ะ คุณผู้ชม ถนนใหญ่ค่ะ ถนนใหญ่สี่เลน ถนนสิงหวัฒน์วิ่งระหว่างสุโขทัย พิ เอ่อ พิษณุโลกค่ะ เป็นเส้นเมนเส้นหลักเลยค่ะ ไปทางเหนือ เชียงใหม่เชียงรายไปนู่นเลยค่ะ เมื่อก่อนยืนตรงนี้ก็จะเห็นถนนค่ะ เห็นถนน รถวิ่งผ่านไปมาไปมาค่ะ พอมีบ้านเกิดขึ้นนั่นนะคะ ก็มีต้นไม้ก็จะ <coughs> ตามมาค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เช้าๆเสียงก็ไม่ได้สดใส เสียงก็จะแหบ